รถกับเผาขาด ขันค้นขาขาดมัน บ่ได้มั่งคือกันจริงๆเนี่ย ยังดีคนเฒ่าซื้อขาว่าขาด
เฮ็ดหยังพะเยดิด
มั่งรถ
อึดเบือกวันนั้นตีมั่งรถเล่นเดี๋ยวนี้
บ่ได้มั่งเลนมั่งอีหลี เจ้าไปจังไดมาจังไดกับผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยเขาว่าจะเอาฮ้อนมาส่งแกแมว
โอ้ ฮ้อนมาตี ไม่อมไปก่อนเนี่ยนะสมแฉวะ สมปากอยู่ดิ
ฮ้อนนี่
ว้าย
โอ้โห
โอ้ย เฮ้ย
เขาห้า
โคตรนะ มีหอดปากกะโหลมีหอดไหม เฮ้ยคือจะมากหลายครั้งเนาะ
เอ้า มาละติ
มาแล้วเอาไว้นี่บ่
ตา เอา
ไม่ยังบัดนี้
ว่างไว้ซื้อมันสิดังสันบ่
ไอ้ต้อยพร้อมทีเดียวนี้
ก็ทันตะเนาะ
โอ้ย โอ้ เครื่องเสียงพร้อมมาตัวนี้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล 1 2 3 4
จังสี่นะแม่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมป้าคือดังดีเถอะวะ
ดังดีเลยนี่ พันต่อสายอยู่
เอ้ย
เออเจ๊แมวเจ้าขายยังแน่เลย
ขายปลาดุกจ้า
ปลาดุก
จ้า
ยังอีก
มีผักความเด้
มีผักความ
จ้า
อันปลาดุก ขายโลไหนปลาดุก
อันโลละ80จ้า
โลละ80พุ่นน่ะ
จ้า
โอ้
อัน เจ้าต่อไม้ถ่ายอยู่นี่เด้อ ข่อยสิไปเอาผักก่อน
เออ
ค่ะ
ไป บัดนี้ ปลาดุกเด้อพี่น้องท้องถิ่นแดนสยามคนงามๆมาซื้อเน่ มาซื้อปลาดุกถึกๆในราคา80 บาทบ่ได้ขาดดีๆตัวเจ้านั่นปอนมา
เฮ้ย มักก็มักโพดมักไม่หันน่ะ
โลโลโล ไฟคือบ่ขึ้น โลโลโล อ่ะดังก็ดอกกระซ้างมันเถอะ ครับก็ขอกราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สู้คน กับผมผู้ใหญ่บ้านคนเก่าเหมือนเดิม
ว้าย
เมื่อนี้ผมก็มีเรื่องมา
เว้ากันว่าหันนี่ มับอยู่ทันที่ได้หอดหอกระจายข้าวแล้วบาดนี่
ประชาสัมพันธ์ ให้กับพ่อแม่พี่น้อง
มามักคักแต่มักไม่นี่
ได้รับรู้รับทราบกันอยู่
โอ้ย
2-3 เรื่อง
คันตกสางมันสิบ่ได้เอาไม้ล่อขึ้นกันสิบ่ฟงดงพุ่นบ่นี่
ก่อนจะฟังเรื่องแรก ฟังเรื่องสุดท้ายก่อน
ยายแมว เห็นพ่อยายดิดมาทางนี่บ่
ฟังหนึ่งแล้วก็มานี่ล่ะ
สิไปใส่มาใส่ก็ต้องมาแวะร้านยายแมวก่อนเนาะ
เม็ดแต่ฮ้อนเม็ดเดียวแล้วก็ยังมาซื้อนี่เด้ เออ แต่ว่าเรามาก็ดีดีเด้
ดีแบบใด
เอาเรามาแล้วก็มีของมาฝากยายแมวเนาะ นี่เห็นบ่ สบู่ชิงหลิงเนี่ย ถูหน้านี่ก็ดีดีเด้ ถูตัวก็หอม
จ้า
เลือฟ้าก็มีพร้อม เอี่ยมทูน้ำ
ซัมพ่อละแม่ อยู่เฮือนบ่เหลือจักอย่างบ่ได้แท้เอามาฝากยายแมว
เออจำปี
จ้า
มากก็ดีแล้ว ถือตาสั่งไปใส่รถให้แม่แน่
เอาแม่สิไปใส่
สิไปขายปลา ผู้ใหญ่บ้านนี่ ประตูก็บ่ปิดให้เด้เนี่ย สายไม่ต่อแล้วก็บ่เก็บให้มันเรียบร้อยเนาะ
จะเป็นเล่ามักไหมข้างนอกผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮานี่ยายแมว
อุ้ยคักอยู่หันแล้ว มีหอดแหลกเอิ้นคนมาซื้อป่าแหม
80 บาทดีๆตัวพี่ให้ปอนมั่ง
<laughs>
เงินสงเคราะห์หมู่บ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ก็ถึงกำหนดส่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ทุกวันที่10ของต้นปี ก็คือเวลาส่ง ก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับได้ออกมาส่ง สำหรับปีนี้ ให้มาส่งตะดอกเด้อ
เอายาย
ต้นบ่ต้องมาส่งนะครับ
จ่ายเงินสงเคราะห์หมู่บ้านแล้วบ่
ให้ส่งตะดอก
ยังแล้ว ยังบ่ได้จ่ายหรอก
เพราะว่าพี่น้องนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านว่าวันที่10เด้
ก็เข้าใจกันนะครับในเศรษฐกิจช่วงนี้ก็
มื้อนี้วันหยังหือ
บ่ค่อยดีปานใด
เอ้า วันที่10บ่ตัวนี้
โอ้ยหนูก็ลืมเนาะวันที่ 10แล้ว
โอ้
เออ เราจะไปจ่ายเราก็ได้ดอกเนาะ
โตก็ยืมอยู่บ่จำปี
โอ้ ประเภทเงินยืมนี่ เงินล้านหนูก็ยืมธ.ก.ส.หนูก็ยืม ออมสินหนูก็ยืมยายมีให้หนูยืมจัก200บ่
ว้าย
สำหรับเรื่องที่สอง นะครับก็คือ เงินฌาปนกิจ น้ำดื่ม นะครับ ตามที่ประชุมปรึกษาหารือกันว่า เงินฌาปนกิจน้ำดื่มนั่นนะครับ ให้เก็บคนละ70 บาท เป็นอย่างก็ยังเก็บคนละ70 บาท เพราะว่า นะครับการสูญเสียซุมื้อนี้นะครับก็ต้องใช้ เงินใส่ทองพอสมควร ก็เลยตกลงกันว่า
มึงยังมือสดวะ
เงิน70 บาทนี่เอาไปเฮ็ดหยัง
ปากกา มึงเห็นหยังวะ แล้วมือไปมาหอน
ลองแน่นทำมึงดู เว้ยในติ๊กต็อกเขาเล่นกัน เขารักกูกัน
ใส่มาเบิ่งดู โอ้ ตั้งสี่เก้า เขา กูรักกัน
บ่คือว่ะ
กระสังกะกันรักเขากู
บ่เขาทา
กระสังกะ กู เขารักกัน
บ่ได้เรื่อง
กระสังกะเขารักกัน
แล้วกูล่ะ
เอาก็ยังว่าเขารักกัน
กูล่ะกูไปไส
เอาเขารักกันมึงสิไปโซโลหาสิแตกหยังบักห้ามึง
สำหรับเรื่องที่3นะครับ ก็คือ บุญประจำปี ในเวลาดีทีคือปีใหม่ ก็ขออำนวยอวยพร
ห่วยโทรศัพท์ดังคือบ่รับนี่
ให้พ่อพี่น้อง
เท่าเท่าร้านขายหินปูนทรายโทรมาให้รับบ่นี่
จงมีอิฐหินปูนทราย ว้ายโอ้ย รับรถเสียงอยู่นี่แหม
ให้รับได้บ่
รับเลย
ฮัลโหลจ้า
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่
จ้าตามที่เพิ่นเขียนใบสั่งไว้นั่นแหละจ้า
ก็ขออวยชัยให้พ่อพี่น้อง
จ้าหวัดดีจ้า
มีแต่ความสุขความเจริญ หนาวลมไข่ห่มผ้า หนาวฟ้าคอยฝิงไฟ หนาวรักมันหนักหนาวทรงในแต่หนาวหัวใจฝิงไฟกับบ่อุ่น แต่หนาวใน คือสิคิดฮอดน้อง คนนั้นที่ยังคอย สันดอกว่า
คิดฮอดไผ
ว้าย
ตายบ่ผู้ใหญ่บ้าน
ปะทุ เท้า มื้อแลงเจ้าอย่าลืมไปรูดเอาของอยู่ร้านหงฟ้าประชารัฐเด้อมันสิเบิดโควตาก่อน
ครับ มื้อแลงจังไดจังไดก็อย่าลืมไปน้องฟ้าคาราโอเกะ มันสิเบิดโควตาก่อน
นั่นแล้ว
ว้า ว้า
หลายเทื่อแล้วนะ เทื่อก่อนไปฟื้นอยู่โรงพยาบาลบ่หลาบติเอาซะบ่
เป็นน้ำเจ้าหั่นละ ย่างคอยประกาศเขาบอกกอกหูอยู่ได้
บาย ผู้ใหญ่บ้านมักไมค์
เด้อใจเด้อ
สนับสนุนโดย สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิง สูตรล้างหน้า ราคาก้อนละ79 บาท สูตรถูตัว ราคาก้อนละ 59 บาท อีกหนึ่งสินค้าคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้